สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสุผู้สุคน ทั้งในประเทศต่างประเทศ พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง สบายดีไอ้เติ้ล เออ เก่ง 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 เก่ง
เอาใหม่
เอาใหม่ลูก เอาใหม่ เอาใหม่ หำเป็นหยังเดี๋ยวนี้ เอาใหม่ เอาใหม่ สบายดี
นี่
ไอ้เติ้ลสบายดี เฮ็ดสูงกะนะ บ่ได้เฮ็ดเลยก็ได้
ประชด
สบายดี ไอ้เติ้ลสบายดี
กินหยัง
สบายดี
ยำยำยำ
หำกินหยังลูก ฮะ
เพิ่นเจ็บปาก
น่ะ อมอีกแล้ว นั่นแหละจังเจ็บปากนะ
มันบ่เกี่ยวดอก
บ่เกี่ยวบ่
เสื้อเป็นหยังคือมุ่มแท้
<laughs> อย่าคือเสือ อย่าคือเสือหมาเนาะ
แล้วตัวนี้บ่เอาไปถิ่มเด้
สิไปไสบัดนี้ หือ
มาแม่จะแม่ให้
สิไปไสลูก ให้แม่ไว้ให้ แม่ไว้ให้
มันสิถืกขี้ดินมา ไปถ่ายอีกมา หย่อนขาอีกแล้ว
<laughs> คือเพิ่นนั่งเป็นนี่ บ่เติ้ล
ยังหนาวในบ่รถ บ่ได้ไปซ้ำ เจ้าก็บ่ได้เงินแหละ ลุงมันบ่ลงมาเอา
ลุงไปแล้วบ่ ฮอดแต่เหิง
เพิ่นไปส่งหมู่บ่เห็นหมู่ อ้าว เจ้ารถถ่า
อ้าว คือบ่บอก
เอาใส่ธรรมดาเนาะ มันจังได้หลายเนาะ
สิไปไสลูก ฮะ ฮะ สิไปไส ไปเอาเงินมาจ่ายลุงบัดนี้แล้วแหละ เร็ว ลุงสิเอาเงินมาซื้อของเมือให้เขาอ้ายนี่ เร็วๆ
ฮอดแล้วบ่
สิไปซะอีกแล้ว
ฮอดแล้วบ่ กุ้ง เออ เขาเจ้าขายโลเท่าไหร่ เออ เอาโล 200 ไปขาย 250 บอกว่าได้กุ้งโลหนึ่งมาให้เอา
เฮ็ดหยังลูก สิไปไส สิไปไส แล้วแล้วพี่น้อง นี่ แล้วเป็นที่เรียบร้อย
โอ้ นี่แหละ งะมันอยู่ เชื่อมขาหักเด้อลูก
มันก็เชื่อมยังอีแม่
เชื่อมเสาเฮ้ย เชื่อมเสา เชื่อมบ่จ้ะ
เสาใด
นี่เลย
เชื่อมอยู่ไส
เอาเชื่อมเทิงนั่นแหละ บ่เชื่อมบ่
ไม่เชื่อมเฮ้ยเสา
เชื่อมแล้ว ลุงให้เชื่อม
ฮะ
ลุงให้เชื่อม
แล้วเราก็ยังเอาออกแล้วก็เอาออกเลยเนาะ
เราจะไปขา ฮะ ขาสแลบเด้อ
บัดขังรถ
อย่าลูกเด้อ ตามน้องเด้อลูก ตามน้องเด้อ
มึงรู้อะไร
นี่ดอกบอกเลย ห้องกะดี เอาอันนี้มาเชื่อม
โอ้
เดี๋ยวโอ้ยแหละ
เสียบแบบนั้น ฮะ
ได้ดิ
มา เดี๋ยวแต่เจ้าได้อัน
เสียนะ ไหน เสียนะ
จับเองเลยแหละ
เดี๋ยว
นั่นเลย
ยังเหลือแต่เชื่อมเสาอีกตัวนะพี่น้อง ไว้มัดนั่น ผ้าสแลง บัดค่ำนี่มันแดดส่องแฮงๆ พอได้บังแดดบังลมแน่เนาะ พอได้ปกรถ
บิดแหละ
บิดนี่ นี่
ย่านสีมันตายพี่น้องเอ้ย
อ้าว
คนบ่เคยมีรถ ย่านสีรถตาย
เอาแน่
ตีจับไปนำตี แต่เดิมกาวได้นะ ได้บ่นี่
เอาแหละ ได้แค่
มาแม่ มาแม่ มาเร็ว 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 มาเร็ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เติ้ล ไอ้เติ้ล
เฮ้ย คิดก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
มาพี้ มาพี้ เร็วๆ มาพี้ มา
ไปไส ไปไส อ่ะ ไปโลดแล้วลูก ไปโลดแล้ว อ่ะ ไป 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 แม่สิไล่มา มา แม่สิไล่มา เบิ่งกันนะ เบิ่งกันนะ เดี๋ยวจับดีนี่นะ มันสิหงายหลัง
ถูทางพี้ติ ไปสิถูหยังทางนั้น
มันสิถูแม่มันนี่แหละ หงายหลังนะครับ เห็นเสือลง
ของตัวนั่งติ่งอยู่มันสิพับได้ น้ำลายเฮ้ยเต็มปาก โอ้ย เอ้า หยังลูก หือ ไอ้มินไปไสเลยฮะ บ่ ไอ้มินไปไส บ่เติ้น ไอ้มินไปไสลูก ไอ้มินไปไสน้อ เอ้ย ไปไสบัดนี้สิไปไส
แต่ว่าขับรถ
หยัง
เนาะ เอ้อ โดย ป้าเอาใน เบิ่งยังข่าวตา ของอีหลาของอีหลาอันนี้เฮ็ดบ่ได้ลูกบ่แม่นของเล่น แม่สิซื้อให้หนูโทรศัพท์ก็ได้ เครื่องเท่าใดเนาะเฮ้ยเนาะ
หยัง
ห้องบีห้องจีนคันนี้น้องนี้น้องนี้น้องหน่อยๆ ตอนเขาเทศนี้น่ะ
20 บาท
หาพันกีบเลย
เดี๋ยวนี้ก็20 บาท เดี๋ยวนี้บ่ได้แล้ว
อันละ 100
เฮ็ดหยังนะ เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง
เอาไว้โทรหาผู้สาวน้องแนงน้องแนง
ผมมีสายคล้องคอนะ มันล่มเด้อหั่นเด้อ มันล่มแตกเด้อ ล่มแตกของเพิ่นเด้อ มีหยังกันน่ะพู้น จัก แต่หูก็แดงข้าง
นี่ล่ะต้องเรียก
อาบอยู่บ่ลมแท้
อาบให้มัน
คันอาบแล้วไปอาบแต่นี่โลดค่ำน่ะ 3 โมง 4 โมงแหละ เนาะเติ้น ยังแตกแล้วบ่นั่นน่ะ ฮอดขี้ดินเลย เทื่อนี้มันบางเนาะ แตกละ
มาทานนะ สามโมง
ส่องเห็นเจ้าของบ่ฮะ อย่าเฮ็ด โอ้ย ป้าลุงสิบ่เห็นนี่ เบิ่ง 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 คนขี้ดื้อป้าลุงเอ้ย นี่ไปเลย มาจ่ายราคาช่างพี่น้องเอ้ยบาด
ขี่ใช้เลยนี่ ไอ้นี่
เงินสิออกบ่ตื่นเต้นเนาะ เอ้ย มาแม่ มาแม่ หัวหน้ามาเลยนี่ ฮอดรถนะ ไปขายของพี่น้อง ลูกค้ามา โอ้ย ลมแฮงอีหลีพี่น้อง ลมแฮงแฮง
เออ มานำ เอา
<laughs> เออ มาจับเบิ่งของเขา ของเพิ่นมันคือยานเพิ่นว่า ก็เลยมาจับเบิ่ง ย่างมาพี้ลอย ย่างมาพี้ โอ้ เก่ง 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 อ๋อ ย่างมา บัดมาจนฮอด ลงเลย น้องว่าบ่ทันได้ลงเลย
บ่ไหว
หมาบ่ลงได้
โอ้ย ดึงลงดูเสื้อทางในน่ะ ฮ้องหาเอื้อย ให้เอื้อยมาอุ้มแล้ว อุ้มมาแล้วแม่
อ่ะ ลุกขึ้นลูก มดแดงเต็มอยู่ลูก ดึง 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 ดึง
เปื้อนหมดเลยส่ง ประมาณ 15 เดือน จั่งสิย่าง
ปี 4 เดือน
ปี 3 เดือนและ 15 เดือน
เออ ปี 3 เดือนยัง
อันนี้กำลังสิฮอด 14 เดือน มันก็ได้ 2 มื้อ โอ้
ยังบ่มา
รอจ่ายเงิน
ไป
ช่างพี่น้อง
บ่แม่นแป้นหลอนปากเลยบ่
แต่ช่างยังบ่มาเลย
ยังไปซ้อมกัน
สงสัยเพิ่นบ่อยากได้เงินบ่จัก ให้ตะไคร้ผู้เดียวบ่จักเนาะ เออ ของแนวมันได้เงินเลยเนาะ แต่กี้ว่าถ้าให้เงินออกอยู่ สิไปไสสิไปไส ถ้าเอาเงินอยู่ ว่าถ้าเฮ็ดแล้วสิมาจ่ายเงิน บ่เห็น เอิ้นแหน่ เอิ้นหาแหน่
ไปปูนจะสอบจ้ะ ไปปูนหาฮอดหาสิบบ่ ประมาณ
เริ่มแล้วตอนเนาะ
12
ที่หาแล้วเนาะแต่เนาะ
บ่
หาย
ในการนี้ คนนี้สิหา
นี่
แล้วว่าเมียนั้น
ก็คือราคาเป็นสักมือนี่
อ้าวจะว่าเห็นแต่10แต่ว่า
ก็เปลือก ผมเป็นอะไรขึ้นโค้งแล้วเนาะ
ก็ให้แล้วว่าเอาราคาไปนี่เลย
ต่อราคากันอยู่พี่น้องบัดนี้
ราคาแล้วนี่ ก็ได้ที่ไปเลย
ราคาที่ค่าไป ไปว่าน้ำลาวโลด
พันกระเบิดประเลด1,300เหลืออยู่ 8,700 ลังคารอะไรเขาได้ลังคาร
มือนึง
10,000 คูณ 19 1,900ลบออกสิเหลือเท่าไหร่
อันก็2,000
เหลือเท่าไหร่จิน
หยัง
เหลือเท่าไหร่
เท่าใด
อ้าว 19 เออบ่แม่น
เหลืออยู่ 10,100 กับ 700
เหลือ 10,700 ไหลเต็ม
บ่เพิ่มบ่
อุ้มน้องอุ้มน้องหน่อยสิ
โอ้ย ชะนอยหัวแตก
มาเอาไผมาเอา ผู้มันยืนซ้อมอยู่สิว่าแหละ
กูแบบเงินเดือนเขาอะ มึงเพิ่มบ่ เพิ่มได้
บ่ได้เพิ่มบ่ เฮ็ดหลังคาต่อออกมาอีกนั่น ห้องตะกี้หลังคาฮอดเสาแล้วว่ะ
เพิ่มเท่าไหร่
เอาแล้วแต่ตัวแหละ
โอ้ย แต่เพิ่มนั่นน่ะ 100 เจ้าให้
แล้ว
เจ้าอะไรเต็ม
โอ้ย
เฮ็ดเบรก
เป็นพอดีเป็นเจ้าค่ะว่ะ
เพิ่ม
เอาที่เท่าไหร่ ต่อหลังคาออกนะ
อีก
ต่อหลังคาบ่ หัวตัวนี้
บ่แล้ว
สนั่นอยู่ลูกหลานก็ได้ ตอนจ่ายบ่ได้ให้เบิ่งซ้ำพี่น้องเอ้ย วุ่นวายกันขนาด คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี